คุณจะทำอะไรผมมะคุณจะทำอะไรผม รอบนี้คุณจะทำอะไรผมไม่ได้แน่นอนนะ โอ้โห เตรียมพร้อมอย่างดี ครับผม
เจ้าโมจะอยากเจอดี พอจีเสกของใส่เจ้าแน่
โรงพยาบาลที่อะไร ถือมีดไม่ดีนะ ถือมีดไม่ดีนะ อย่านะ อย่านะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ว้ายอะไรเนี่ย โอ้โห ผีเพียบเลยโอ้ย มีอะไรกันหรอครับ เอาอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อย่านะ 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 บ้านผีสิงมขรีเทิร์นปีนี้ครับกลับมาในธีม7อาถรรพ์ป่าช้า เอ้ย ใช่หรือเปล่าวะ อ๋อ ไม่ใช่7ป่าช้าอาถรรพ์ นี่กลับจะมาทุกปีเลยหรือไงในบ้านผีสิง ไม่แต่ต้องบอกก่อนนะว่างานบ้านผีสิงมขเนี่ยมาทุกครั้งสนุกทุกครั้งหลอนทุกครั้งจัดเต็มทุกครั้งเลยนะ ผมอาจจะเดินมาที่มืดๆหน่อยนะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นะ ซึ่งปีนี้ก็อย่างที่บอกทางมขเนี่ยน้องๆนักศึกษานี่ก็จะเนรมิตพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์นี่ให้กลายเป็นบ้านผีสิง ซึ่งบอกเลยนะว่าปีนี้ไม่รู้ว่ามันจะหลอนขนาดไหนนะ เพราะว่าไม่เคยเหมือนกันสักครั้งเลย ความหลอนนี่คือแบบไม่ซ้ำกันทุกปีเลย วันนี้แน่นอนครับผมก็จะมาล่าท้าผี คุณผู้ชมครับ ใครที่กลัวผีก็เกาะขาผมไว้ให้แน่นแล้วกันนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปล่าท้าผีเลยดีกว่านะ แต่ต้องเตือนก่อนนะครับว่าถ้าใครได้ดูคลิปนี้คุณอาจจะเจอพลังงานที่ซ่อนอยู่
ก็เป็นได้
ก่อนจะเข้าไปล่าท้าผีกันนะ เดี๋ยวผมพาทุกคนเนี่ยมาดูบรรยากาศหน้าพิพิธภัณฑ์ก่อนนะ วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน วันศุกร์วันนี้เป็นวันแรกนะ ที่พิพิธภัณฑ์เนี่ยได้เปิดให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาล่าท้าผีกันนะ แต่ถ้าที่ผมเห็นนะวันศุกร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆ นักเรียนนักศึกษาที่เลิกเรียนแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะ ส่วนตัวผมไม่กลัวผีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าออกมา jump scare เมื่อไหร่นี่เจอผมต่อยแน่นอนนะ หยอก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 วันนี้เดี๋ยวพาทุกคนมาล่าท้าผีพร้อมกันเดี๋ยวไปเจอกันข้างในดีกว่านะตามผมมาเลย มาคุณผู้ชมเตรียมเงินไว้ให้พร้อมนะเด็ก30ผู้ใหญ่50นะของผมก็ผู้ใหญ่เนาะ50 บาทแต่ว่าวันนี้ผมเตรียมเงินสดไว้แล้วเรามาทางนี้เลยดีกว่า สวัสดีครับ นี่ครับ คนเดียวครับ ขอบคุณครับ ได้บัตรมาแล้วนะเรียบร้อยคุณผู้ชมนี่คือบัตรค่าเข้างานบ้านผีสิงนะ50 บาทครับผมสำหรับผู้ใหญ่นะเดี๋ยวผมไปต่อแถวรอเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลานะไปล่าท้าผีกันเลย นี่คือบรรยากาศแห่งความหลอนข้างหน้าพิพิธภัณฑ์ ทุกคนได้ยินเสียงกรี๊ดไหมครับ โอ้โหเสียงกรี๊ดมาเต็มเลยคุณผู้ชมโอ้โห ผมไม่รู้นะว่าข้างในเนี่ยมันจะน่ากลัวขนาดไหนนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคุณผู้ชมห้ามครึ่งจอเด็ดขาดนะคุณผู้ชมต้องไปกับผมนะเดี๋ยวผมรอต่อแถวอยู่ตรงนี้แหละ เป็นไงบ้างวันนี้มาล่าท้าผีเตรียมตัวมาอย่างไร
ไปกินอาหารร้านเพื่อนแบบอิ่มอร่อยทำพ่อเพื่อนหัวร้อนครับ
เดินมาครับ ใครถาม
ผมกลัวผีผมกลัวผีเลโก้ครับ
อยากเจอประสบการณ์ดี
ดู อยากมากับเพื่อนเฉยๆครับ ผมกลัวมากครับ
อ๋อ
ผมกลัวมากครับ
น้องครับพี่ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหม
ไปมึงเลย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  ผมให้พี่เลือกผมให้พี่เลือกคนนี้เลย
โอ้โอ้ครับ
เป็นไงวันนี้มาล่าท้าผี
ยังไม่ได้เข้าเลยครับ
ยังไม่ได้เข้าครับก็
ไม่หมายถึงว่า เตรียมพร้อมมาอย่างไร
เออ
ไม่ได้เตรียมเลยเลย
ก็เห็นว่างานมันน่าสนใจดีครับ
มาปีนี้ปีแรกหรือเปล่า
ขนาดไหน
ครับปีนี้ปีแรกครับ
อ๋อปีแรกเนาะ
ครับ
วันนี้เตรียมอะไรมาสู้กับผีบ้าง
ต้องเตรียมด้วยเหรอ
<laughs> เกี่ยวเลยเข้าใจมา
มาครับทุกคนผมว่าใกล้จะได้เข้าไปแล้วล่ะแต่ว่าระหว่างเนี้ยก็ยังมีผู้คนเนี่ยเข้ามาต่อแถวรอเข้าบ้านผีสิงกันเยอะแยะมากมายเลยนะนี่คือวันแรกนะคุณผู้ชมบรรยากาศคึกคักมากผมเชื่อเลยนะแต่ละคนเนี่ยพกความมั่นใจมาอย่างเต็มร้อยอย่างแน่นอนนะเรียกว่ามาไฟกับผีซึ่งไม่รู้ว่าในปีนี้เราจะได้เจอกับอะไรบ้างมันจะหลอนขนาดไหนตอนนี้กำลังเดินเข้าไปแล้วนะอีกนิดเดียวก็จะได้เข้าไปแล้วรออีกแป๊บเดียวนะเดี๋ยวเจอกัน ข้างหน้าผมนี่ใช่แน่นอนนะบ้านผีสิงเรากำลังจะเข้าไปแล้วนะคุณผู้ชม นี่ฮะข้างหลังผมนะข้างหลังผม นี่ขนาดยังไม่ได้เข้าไปนะยังได้กรี๊ดอ่ะคิดดู <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชม อีกอึดใจเดียวเท่านั้นครับเราจะได้เข้าไปบ้านผีสิงกันแล้วนะถ้าพร้อมแล้วเข้าสู่7ป่าช้าอาถรรพ์ณบัดนี้ครับ มาครับทุกคน เรากำลังจะเข้าไปแล้วนะ เอาละ ข้างในอาจจะมืดหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาไม่ให้เปิดแฟลชนะแต่เราจะถ่าย มาถึงก็เจอสายสิญจน์เลยเหรอโอ้ยเกะกะเหลือเกินโอ้ย โอ้โห ใครหัวเราะวะ อ้าว เจอผีตัวแรกแล้วครับคุณผู้ชม สวัสดีครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับหมอผี มีโลงศพด้วย อย่าจำสแกร์แล้วกันนะ <laughs> ผีนี่มันจะมาทุกย่างก้าวนะเอาล่ะ ใครครับเนี่ย โอ้โห อย่านะอย่านะอย่าจำสแกร์ผมนะ โอเค ก็ขาผมไว้ให้แน่นนะจะมีอะไรโผล่ลงมาข้างล่างไหม <laughs> จะมีอะไร อุ้ย นมัสการครับ กำลังทำพิธีอยู่นะ โอ้ย ศพเด้งได้ เอาล่ะ ตอนนี้คือแบบเสียงกรี๊ดคือแบบโอ้โห ไม่รู้ว่าด้านหน้าเขาเจออะไรบ้างนะ เนี่ยพอพื้นที่โล่งๆตรงนี้นะคุณผู้ชม มันมักจะ อะไร ว่าข้างหน้ามีแน่เลย1 2 3มาดิมาดิมาดิอย่านะอย่านะ มีอะไรกันหรอครับ สงสัยพี่อยากจับมือด้วยแต่ไม่หรอก <laughs> ไปดีกว่า โอ้เจอเสียงดนตรีไทย จะมีอะไรไหมจะมีอะไรไหม สวัสดีครับอันยองฮาเซโย สวัสดีครับคุณผีนะ <laughs> อ้าว อะไรจะมาเดินใกล้ผมนะอย่านะอย่านะผมมีของนะ จ้าอ้าวโหสะกิดสะกิด <laughs> เผลอไม่ได้เผลอไม่ได้โอ้โห เล่นอะไรอยู่ครับ ผีกำลังดูเล่นหน้าเนาะ ชี้อะไรชี้อะไร ชี้อะไรชี้อะไร เจอครับครับครับ อ้าว ผีนางรำ Home Sweet Home หรือเปล่าเนี่ย แหม่รำสวยมากเลย เอาละเอาละ โอ้โหไฟกับผีมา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 เราจะไปสู้กับผีกันไป เราเจอกับเด็กๆแก๊งเมื่อกี้เลยนะที่สัมภาษณ์ <laughs> เดินมา สวัสดีครับ เอาละเรากำลังจะไปที่โซนต่อไปแต่ตอนนี้คือมืดมากเลยนะคุณผู้ชม คุณคือใครอะคณะคุณคือใคร เอ้าใครเนี่ย โอ้โห อย่ากรีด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 ใครครับใครครับโอ้โห เอ๊ นี่เรามาที่เกาหลีหรือเปล่าเนี่ย เอาแล้ว ขอหยุดดูก่อนได้ไหม <laughs> เรื่องราวหลอนๆในประเทศเกาหลีเนาะ ใครปรบมือใครปรบโอ้โหกำลังดูอันนี้อยู่เลยโอ้โห มายังไงเนี่ย ผมว่าผมไม่อยู่แล้วไปดีกว่า <laughs> เอ๊ะ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอามาดิมาดิมาดิคิดว่ากลัวเหรอมาเลยมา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  เจอพระสไลด์ว้า อ้าวนิ่งนิ่ง <laughs> นิ่งกูไปละโอ้โห อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห ตีขาเลยเหรอตีขาเลยเหรอแหม ทำความสะอาดบ้างนะรกเหลือเกิน <laughs> เอาล่ะ ยังไม่จบแค่นี้นะยังไม่จบแค่นี้นะ ยังมีต่อนะ ห้องหุ่นเอาละ ห้องหุ่น อันนี้พอจะเห็น ค่อนข้างชัดอยู่นะเพราะว่าตรงนี้ก็สว่างพอสมควรนะ สวัสดีครับ นั่งรอใครอยู่หรอครับ รอใครอยู่หรือเปล่า ไม่พูด ไม่พูด กูไปแล้วกัน <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรหรือเปล่า มียิ้มด้วย โอ้โหผีหัวขาด เอาล่ะจะเจอใครอีกไหมเนี่ยเอ้าเจอนางรำอีกแล้ววะ นี่รำมาซะสวยเลย Area ที่เท่าไหร่วะ area ที่7อ๋อ น่าจะผีฝรั่งแล้วล่ะดูจากทรงแบบเนี้ย <laughs> อ่ะมา ผีฝรั่งมาผมไม่กลัว area สุดท้ายแล้วใช่ไหมมาเลยมาเอา ถ้าแน่จริงก็มา อ้าวอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนกันอะ สงสัยอยู่ข้างหน้าแน่เลย <laughs> มีผีครับผม ผีซอมบี้หรือเปล่าอ้าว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 ยังไงครับยังไงอ้าวยังไง มาดิ คิดว่าจะกลัวเหรอคิดว่ากลัวเหรอเอามาดิมา มา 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 มาเลยมา มาสู้กับเนี่ยมา มีผีด้วยกำลังทำพิธีอยู่ ทำอะไรอยู่ครับ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยผมยังไม่ได้ทำอะไรคุณเลยนะอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะอย่านะ ไปนะ อ้าวอ้าวมีกรีดด้วยมีกรีดด้วยโอเคผมไปแล้วโอเคผมไม่ยุ่งแล้ว เชิญกลับไปทำพิธีได้ฮะ <laughs> จบยังวะ อ้าวหมดแล้วเหรอหมดแล้วจบแล้วจ้า <laughs> เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยครับนี่คือ Night at the Museum บ้านผีสิงมขในปีนี้ผมบอกเลยผมไม่มีทางกลัวอยู่แล้วนะผีทุกตัวไม่มีอะไรทำผมได้ <laughs> บอกเลยปีนี้ก็ยังคงแบบหลอนแล้วก็น่ากลัวนะ ปีหน้าใครที่จะมาบ้านผีสิงแบบนี้นะต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะฮ่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะพาทุกคนมาดูโซนต่างๆที่อยู่ตรงนี้ดีกว่ามีบูธถ่ายรูปด้วยมี อะไรอีก CMC มี CMC ตรงนี้ด้วยนะแล้วก็มีดูดวงด้วยส่วนอันนั้นมีกาชานะเดี๋ยวไล่ดูทีละส่วนเลยแล้วกันนะ มาครับทุกคนนี่คือ CMC ยักษ์นะดูซิว่าวันนี้ผมจะได้เลขเท่าไหร่นะ โอนที่เขามาใหญ่จริงๆนะ เอามา วิธีเขย่านะคุณผู้ชมต้องเขย่าแบบนี้นะ โอ้ย โอ้ย เอ้ยมาแล้วมาแล้วอ้าวมา นี่ไงอยู่นี่ เบอร์10ครับเบอร์10โอเค มาครับทุกคนเดี๋ยวเรามาสุ่มกัญชากัญชากัญชาก็โอ้ไม่ใช่กัญชาสุ่มกาชาซะหน่อย <laughs> เอาตู้ไหนดีอันนี้20
20อันนี้40
40
แล้วก็อันนี้จะ120ครับผม
อ๋อ
ตัวอย่างก็อยู่นี่เลย
ครับ
ก็อยู่ตรงนี้เลย
หยอดลงตู้เลยใช่ไหม
ใส่
โอเคเดี๋ยวลองดู อ๋ออันนี้ใช่ไหม โอเคคุณผู้ชมได้ตุ๊กตามาแล้วนะเดี๋ยวเราเปิดดูเลยดีกว่าว่าจะได้ตัวอะไรนะพี่ช่วยเปิดให้ผมหน่อยได้ไหม อยากรู้ว่าตัวอะไร อ๋อโอเคอุ้ยเท่ดีอ่ะขอบคุณครับ ผมว่านะรอบนี้ผมจะลองถ่ายตู้ถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่านะ ปีที่แล้วไม่ได้เข้าไปในตู้นะเพราะว่าคนเยอะตอนนี้คนรอต่อแถวอยู่นะเดี๋ยวผมรอดีกว่านะเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปกัน มาทุกคนเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันนะโอ้โห มีผีด้านหลังด้วยนะเลือกก่อนมันมีให้เลือก2แบบนะคุณผู้ชมก็คือแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้กับแบบนี้นะแต่ว่าผมเอาแบบนี้ดีกว่าดูเหมือนแนวสืบสวนสอบสวนนิดๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาเลือก future ถ่ายเสร็จแล้วก็เรามาเลือกว่าจะเอาแบบไหนดีเอฟเฟกนะ ผมว่าเอาแบบนี้ดีกว่านะแบบนี้แหละนะแล้วก็กด next ปึ๊บ โอ้โหดูแต่ละรูปตอนนี้รูปเสร็จเรียบร้อยนะก็รอก่อนนะเดี๋ยวจะมี QR code ให้สแกน กำลังโหลดอยู่ โอเคตอนนี้กำลังปริ้นนะแล้วก็มี GIF ด้วยนะ ความรู้สึกได้เข้าไปบ้านผีสิงเนี่ย
มันก็มี jump scare บ้างนิดนึง ส่วนมากมัน jump scare คนข้างหน้าแล้วคนข้างหลังก็ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แบบมันรู้แล้วว่ามันจะมีอะไรข้างหน้าค่ะแต่ก็มีบางช่วงที่แบบเขามา jump scare อีกรอบก็น่ากลัวดี เหมือนปีที่แล้ว
แล้วเพื่อนๆกลัวบ้างไหมเนี่ย ฮะ กลัวบ้างไหมเนี่ย หรอ มาปีนี้ปีแรกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้เป็นครั้งที่สองของพิพิธภัณฑ์นี้ค่ะ
อ๋อครั้งที่สองของที่นี่ปีหน้ามาอีกปะ
มาสองครั้ง มา
เนาะปีหน้ามาอีกไหม มาอีกนะเดี๋ยวพี่มาอยู่แล้วมาทุกปี เนาะเดี๋ยวเจอกันปีหน้า
ได้เลย
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับงานบ้านผีสิงมขนะเรียกว่าจัดเต็มทุกความหลอนเนี่ยทุกปีเลยนะจะบอกว่าน้องๆนักศึกษานี่ที่มาจัดในงานนี้นะบอกเลยดีทุกครั้งสนุกทุกครั้งหลอนทุกครั้งน่ากลัวทุกครั้งบอกเลยนะว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะและอยากจะมาสัมผัสความหลอนแบบนี้นะในปีหน้าถ้ามีอีกนะก็อยากให้ทุกคนได้มากันนะส่วนผมเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับปีหน้าถ้ามีอีกมาแน่นอนเรียกว่าไม่ทำให้ผิดหวังเลยสักปีแม้แต่ครั้งเดียวนะคลิป vlog ในวันนี้ก็น่าจะจบแล้วล่ะวันนี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ vlog ครั้งหน้า บ๊ายบาย